สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้ ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะ ลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกคนคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ทุกท่านได้รับชมนี้คือการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนค่ะ สำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่าท่านจะใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกคนช่วงนี้ เลขเด่นประจำวันก็ถือว่าเข้าดีนะคะ ทุกคนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มาจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด หลุดแค่วันเดียวนะพี่น้องเลขเด่นประจำวัน เรามาดูวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนนะคะ ทุกคนว่าเข้าหรือหลุดพี่น้องวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ทุกคนสังเกตนะคะ ทุกคน ช่วงนี้ลาวสตาร์จะสลับเข้าสลับหยุดนะคะ ทุกคนสลับหลุดพี่น้องใจว่าผิด วันที่ ยี่สิบหก เข้านะคะ ทุกคนวันที่ ยี่สิบเจ็ด หลุด วันที่ยี่เดี๋ยวไล่ ยี่สิบสาม ก่อนนะคะ ทุกคน ยี่สิบสาม หลุดเข้าเลขเด่นประจำวัน ยี่สิบสี่ เข้า เลขเด่นประจำวันก็เข้านะคะ ยี่สิบห้า หลุด ยี่สิบหก เข้า ยี่สิบเจ็ด หลุดพี่น้องสลับกันมานะคะ ทุกคนสำหรับ ลาวสตาร์ช่วงนี้นะคะ ทุกคนเป็นปวดหัวน้ำจังใดบูพี่น้องทั้งเข้าทั้งหลุดนะคะ ทุกคน เอฟ ซี ก็สังเกตดูนะคะว่าวันไหนเข้าวันไหนหลุดใจก็ไม่อยากให้ตามทุกวันไม่อยากให้หนักนะคะ ทุกคนก็เป็นได้แค่แนวทาง ช่วงไหนที่เลขเด่นประจำวันเข้าใจก็อยากให้ตามเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องตัวเด่นนะคะ ทุกท่าน สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่เลขห้าและเลขสี่นะคะ ทุกคน เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ วันนี้ใจหาความน่าจะเป็นมาให้ทุกท่านได้รับชม เอ่อแปดคู่นะคะ ทุกท่าน ส่วนวันอังคารนั้นใจก็ไม่อยากให้ตามมากเท่าไหร่นะคะ พี่น้องคะดวงใจบดีในวันอังคารนะพี่น้องเนาะ ดวงแอดมินอ่าใจเป็นคนวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนไม่ค่อยขึ้นในวันอังคารนะคะ ทุกคนเรามาดูนะคะ มาดูคู่ความน่าจะเป็นที่ใจจับให้นะคะห้าค่ะห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าสามนะคะ สี่ค่ะ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่ศูนย์นะคะทุกท่านห้าศูนย์วันนี้ไม่ได้จับให้นะพี่น้องถ้า เอฟ ซี ชอบก็ตามได้นะคะทุกคนมันเป็นตัวเลขตัวเก่าเมื่อวานนี้นะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือสี่ห้าห้าสี่นะคะทุกคนค่ะส่วนผู้ที่ใจชอบนะคะวันนี้ใจชอบเพิ่มหนึ่งคู่ก็คือห้าสามสามห้านะคะทุกท่าน พี่น้องมักก็ตามน้ำใจได้แล้วค่ะบ่มักก็ผ่านได้บ่เป็นหยังนะคะพี่น้องสำหรับเลขเด่นประจำวัน อังคารอยู่ที่เลขสามและเลขแปดนะคะเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม สำหรับสามกับแปดนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันนะคะพี่น้องแล้วแต่เสี่ยวไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันสุขสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ